บัดน,นี้เป็นวันที่4กรกฎาคม2568เป็นครั้งที่65ของข้าพเจ้านายการธวัตสุหนึ่งเก้าขอถวายเสียงสวดสารยายพระสูตรประปริศและมนต์ต่างๆถวายเพนพุทธบูชาทามบูชาสังคบ,บูชาและจริยบูชาแด่ครูบ,บาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสมาธิจดจ่อในขณะในวัชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดบทที่หนึ่งบทกราบะร,รัตนตรัย อาราหังสัมมาสัมพุทโธภะกะวาพุตังภะวังตังภะวะทีมีสว่าข้าตัวภะกาตาธมงธรรมานุสานบสุปฏิานนโรภะกตโตสาบังสังโฆสังฆางนามบทที่สองบทบูชาพระไตรปิฎกนั้นอาราหังสัมมาสัมพุทโธสุติลังเวนิพุตโตพุติหิธรรมานุทานิปัตติมีจติสติยาวชีวะอาหารพุทธังทำมังสร้างคันสารนางก้าตัปุชีมีรตันิตยังธทำมัง จารามีส่วนทีนาบที่สามบทส่วนชนิดเทวดาสมันตาจักรวาลสุตาราข้าสามจุเทวตาทำมุนิยุทธาสนุสุสขมโมกขังัาเกตามตุลิเปกีสิหราชเกจันตลิเกวิมาเนติเปรตเทสแตการเมตตรูว่านานาเนติเปีะร์วัตถุมีเทหะพัตถุมิเจเตภูมิจนตูเทวะชลธาราบิสมีแยะกถาปนากาติฐานตาสันติเกยังมุนิวรตถานันสัมถาวงเมตสนันตุธรรมมัสนาการุยพะนันตาธรรมมัสนาการุญภะนันตาธรรมมัสนาการุญภะนันตา ทที่สี่บทสวดปุถัมภารามการนโมตัสสะภาควตระโตสัมมาสัพพุทธัสสะนะโมตัสสะภาควตระโตสัมมาสัพพุทธัสสะนะโมตัสสะภาควตระโตสัมมาสัพพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสาระคัมมะปาทา พุดทางสานังคัจฉามีทำมังสานังคัจฉามิสังฆังสานังคัจฉามิทุทธยปีพุทธทางสานังคัจฉามิทุทธยปีทำมังสานังคัจฉามิทุทธยปีสังทางสานังคัจฉามิตัดยปีพูดทังสานังคัจฉามิตัดยปีทำมังสานังคัจฉามิตัดยปีสังทางสานังคัจฉามิคนที่หกกรสือสัจจียคถานาถีเมสานังอันยังพุทธเมสานังวรังเอเตนะสัจยเชนนะสดที่มีพุทธุสรสมภารนาถีเมสานังอันยังพมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจยเชนนะสดที่มีพุทธุสรสมภารนาถีเมสานังอันยังพมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจยเชนนะสดที่ ที่เจ็ดประสวดสีรัตนปรามคาถาพุทธังนเมเรัตนภูตัสสีและตังธรรมานเมเรัตนภูตัสสีมิจุสขารังสังฆังนัมรัตนภูตัสสีระติกิเยตังนัมเรัตนังรัตตานตยวภหังสัมมาสัมโมสรลวิวัตถุวิเศษสภูตันอัญโยนยานุตอัญโยนยานยุตตาพุนนะ โยควาสพพวัตตังอสุมิตายมิปีตเถวะยถาติพันเตเอกังวินาตติตเรสมะสัมภเวนะโลเกกถาติตเตเรนจัปปะปาตุอูตังทำพีระยานิสยังอาติพุทธสัตถังวินยูหิบันทิตาเชเนหีวินชันยะรูปังโักัมผีเกณิจิกถะฐาจุปารัปธนิยังเกสันติสุขูวิธิตังพุนากายะตายะนาเมนาเมีเยวะชนะตายะสุวัตสิทธัมปี สม,มุติปัสตังมนาสีสุทธิปัสสะสพานังปุญญติการนามะสม,มุตตกธร,ระมะปุณณภูมังทุขาวูจะนะอุขะสารนังพระตานังปูชาเระเหสุสุปาระมังอภิภูชนยยงพิพาณสัจสิกิยาายุปะนิสัยยัตถังสัมมาจิเรสะมละโสธานาสิกิยาจะสาธูหีอัฏฐุสเลหุปัสเสวนียังปาเีหิจาปิสาณังขามะมียะมวะปัสมาหิตังสิรตานังสารนังพระตามหา รัตินพิวังขานาเนสุนมัสมานาภูเชมะจติสัสตังสุปัสสันนติตาตัฏฐานุปาลิจริยาสภารตาจารพุณเยนะถัฏฐะสุจเตนะสุขีมะรวีมุ่เตเชนะตัสสะจัสถาบิสวุวติโมโตุโยเจทัธรรมะมินัยธรรมะอนาภูโตโลกัตตราที่สมัยโยนิยโตสุโคชังปัสโสปนิสยใจยจยะอับ ยังปิดหตัววัดอิตาเย่ปาดีจิโตสุปัสสัตพระคาร์โรบทที่แปดบทสวนนมังกรที่คาถาขอาภัยพระฝนตกครับเสียงอาจจะเบาโยจากุมามูห์หมาลาประกัตโถสามาสามังลุกตัวสุขตัวมุตโตมารักษาปาสาวินิมตโมตัวใจยันตัวปาเปสีเคมันชนะตังวิเนยยัง พุทธังวันตังศรลสานมามิโลกาสนาถันจากวินายะกันจากสันติชาเตยะห่ที่ห <wh ats Napoleon> ัวต <moon> ูสพันตรายาจากวินาเสมนตูพัมโมทโชโยวิยะตัสสาสัตถุพระเสสีโลกาสวิสุทิมัตังนิจญานิโกธรรมะทะราสาทารีสาตราวะหูันอิคโรสุทิโนทำมังวันตังศีลสานมามิโมหะปะทาลังอุปัสสันตทาหังสันติชาเตยะหที่หัวตูสพันตรายาจาวินาเสมนตูสัธรมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสาปปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชาโกจ สวากขาตธรรมังวิจิตังสโรติสังขังวันตงังศรลสานามามิพุทธานิพุทธังสมัสสีและพิถิง ตังเทียนราเตติทีโหตสพันกระไรจวินาสมินตูข้อที่าบสวนน้ำโมการอัตฐานน้ำโมะโตสัมาสมุทสาะหิสิโนน้โมอุตมธรรมมหาสวัสดิ์เสวะเตนิพถาน้โมมหาสัทัสวิสุทธิสีรติโนน้โมโอมาตารายส์รัตนเตยัสสัตสาธุกังน้าโมโอมาตีตัสสัตัสสังวัตเตยัสสะน้โมการัปภาเวนะวิคัชชนกุปิปทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโมสัติ เอวเมตัเอกางสมัยยังพระกวาสกสุวิหารติจะปีุติมห e าวเนมาตาทิ่ออุสันเถนะสัตยินปจมาเตหีนิรสเตหีสัพเทหยวะรหันเตหีท้สหจโรกันาตีเทวตาเยปุยนสสานิิตาโหนติทาววันตาัสนายพิปุสันคจาราตะโคจตุนนำสุทาวากายนานางเทวานัอิระทโหติยังโผพรวาสกีสุวิหารติจะปีุตสินปวัตุิงมหาวเนมาตาทีุ่สันเถนะสัตยินปจมาเตหีนิกุสเตหีสัพเหวรหันเตหีทาสหีจ มัอุรสังกมิตวพภะวะโตสันิเกปเทิงพาหาพาเสยามาติพัตโกตาเทวตาเสยิถาถีนามะพระวาวิโสสมัญชิตังวาพาหังภาษาเรยยะภาษาริตังวา พาหังสัมมิณเชยะเอวะเมวะสุภาวาเสสุเทเวสุอันตรนิตาภาวตุตัวตปาตุวรหังสุอัตโขตาเทวตาพระภวตงอภิวาเทตวาเอกมันตังพังสุตรเอกมันตังพิตาโขเอกาเทวตาพระวตุสันกีมันตาตังขภาสีมหาสมโยแปลวะนัสมิณเชวะกายาสมาธาตาอาคตัมผัสจังทำมัสมยังอัตพิตาเยวะอรัญญสังคติอัตโขปาราเทวตาภรวตุสันกีมันตาตังขภาสีตัตรับพิฆาโวสมาพาหังสุตจตังอัตโนอุขึ้นมะกังสุสารติวะเนี่ยตาอินทัเห็นตวะอินทรีย ภาสิทิาา์เศรษฐวิศิลานเศวากวีคังอุณฑีรังโอหัจเจ้าเมษาเ,จาเตจรันติสุขาวิมลารตุมาตาสุพันตาสุนาุคาต,ติอัตโผลปารเทวตาพระวโตสันกมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสานังขตาเสนาเตเข้มิสันติ อภัยยะภูมิมปหายะมานุสังเทหังเทวะกายังปรีภูเรสันติติอาตะัวพระกวาทิ่ขัวมันเตสีเยคุเยนะที่เขเวทัศสูโลกัตติสูนิวตาสันนิปฏิตาหัวติดหาคาตาคชนายะภิปุสังขันจาเยปิเตพิเขเวอหิสูปัติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิผวนตานะเนตตะกามาเยวะเยวตา สันนิปริตตาเหตุสูงเฉยทาปีไม่หักเอตระหิอธิเทปิทิเปพิพเววิสามิอานาคตมัทานะฐานโตสามมาสมุทาเตสามสิพุอันตานาเตตะะมาเยวะเทวตาสันนิปริตตาพุสันติเฉยทาปีไม่หักเอตระหี่อธิพิสามิพิเวเทวกายนามานิสิทิสามิพิเวเทวะกายานามานิเทสิสามิพิพเวเทวะกายนามานิทางสุนาถาสังมนาสิรุษภาศิษามีติเอวัมพันเตติโพเตติพโตโสสุภาวเอระทโวจ่ก สีโลกกับนุกสัสสานียถาภูมมาแล้วทิตาเศิตาทีนิกขปังปิติตา,ตาสมาหิตาบุตรสีหาวัสสนารลมมังสาริาส,าสัมโนอโอทาตามนาชาสุทาวิสาน,นมนาวินาจินยปันสตรนตวะวา เนกาิระเทตัตัมันสัาสาวเทยสานิเเทววายาพิณตาเตวิชานาถิโมเตจะอาตบัมะกรุจุตวะพุทธจัาสนาเตสัมปาตุปาตุระหุญาณอมุสานาทศนันอาเกเกยตตามัทัพถุงสหัสานอาถะสตารินสตังเกเกสัสนันอมุสานามัตสุูงอาเปเกีัตตามัดทัพถงพิสาสภาพุตตาอมุปัญจจสพันภพินายะวะจุวันะจักุมาตัวตัวมันจะ่สัทธาสาวกเียสานิเทเทววัคยาพิณญาเตวิชานาถทิฆโวเยววูหังกิติสามีท มันโตวันวันโตยสสิโนโมทพานาธิกามุมที่ขุนางสมิติวนังชาสหัสาเห็นว่าตายขานานตโตนิโน่อีทีมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมทพานาธิกามุที่ขุนางสมิติวานังสาตาคีราติสาาัยขามยักขานานัตโตนิโน่ที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมทพานาธิกามุที่ขุนางสมิติวานังปิเจเปโซราสหาสายักขานานัตโตนิโน่ที่มันโตสุติมันโตวันลวันโตยอะสัสิโนโมทพานาธิกามุมทิ่วุนนางสมิต วนังคุมพิโรราชข้างอิโคเวปุณศาสนาทีเวสนาภิโยนางสตะสาสังยักานางปยุทธปาสติคุมพิโรราชางอิโคโสปคาสารมิติงว่นังผูริมันจัดที่สังราชัทตารถโภปสาสติการพัฒนานางปฏิปติขันอธิปติมหาราชาเลสติโสสุตตาปิตาสาภาวุท่นามามะภลราอิที่มันโดชุติมันโตวันวันโตยสยศสิโนโมทัพานาภิกรรมุทิู่นังสารมิติงว่นัง ทักินันจัดที่สังราชาวิมุตประสาสติคุมพันธนาอธิติมหาราชเจ้ติสปุตตปิตาสาัววทนานมาาท่มนัตชุติมนโตวนนามัเยสสิโนโมทพานาิกมุทีุ่งสมิติวันังทักินันจัดที่สังราชาวิมุปโประสาสตินาคานงอธิติมหาราชเจ้าสติสุุตตปิตาสา่วเวทนานมาาภาัท่มนัตชุติมนโววนนามัวเยสสิโนโมทพานาทิกมุที่ขุาสมิติวัน์นางปุตระนันัที่สังิโ โภคเโรตันพสังขจัตตารเตมหาราชาสมันตาติโตทิสานทัพลมานาถังสุวรเนกาบิทเวเตสัญมายาวิโนทาสาอาคูนจันิกาสถามายากุเตนยงทูเวเตนทุวิคุเตียโรชาฉันทโรกาวัชิรตัวจัิทุคันทุนิคันทุจัปานาโทโอมาโนจเทวสุตัวจัมมาตาริจิตเสเซงตันตะโพนโรราชาชะชโนสโผ อาคูปันสิโผเจวะทิมพัลุเสียวัชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันธภาสาริชพิโมทธรรมานน so ิภมูลทีกุนันสมิตินว่านังอปฐาคูนาภาษานาธาเวสาราธาตัชกากรรมพระตระอาคูปยาคาสาริชิยามุนันทัตระถาจะอาคูนาคายัสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปค้สมิตินว่านังเยนะคะราเจสหัสาหารันติพิพาพิจารปภิเนยจักรูมีหายสยศเตวะว้นัมชัปตาสิสันตาสุปนาอินดุเบศนามังอภัยันตานาคราชาณมาศิสุปนาโตเกียมัคาสิทุปโตสนาหิวัจหิปายันตานาคาสุปนาสารนามัังงสทุก ชิตาวัชินหาเทนะสมุทิาอสุราสิตาพาตโรวัดเศเตฐีโอิทิมันโตสมะแลสติและสัสนการรักันรชามหาพิจมาอสุราพานะเวขาสาเวปาติติสุติจะปะหาราทวนมุติสหัสตันจากรพระนิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนาหิตวาพระดีงเสีนางรามุพัทมุปาขมูลสมฤติานิพัฒเจพิปุนังสมิติว่านาง อาภูเจเทวาปฏิวจาเตชัววะเตชัววะยุรธาข่ามุงวรุณาวรุณาเทวาสมุนใจยะสาสหเมตตาเกศนายกยิกาอาภูเทวายาสติโนพ้าเสตยท่าทายกายสเปีนอนัตโตนิโรทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทภาณาวิกรรมุธิปุรังสุเมติวานา เวียนปูตเไม่วาสาลีจะอาสมาจะทุเรียมาจันทศูปนิสาเทวาจันทมาภูกรกิตาสิยาูปนิสาเทวาสิยามาภูกระกิตาถ้าขตานีปุระกิตาวาอาคูมันทวาหกาวสุนันวัสมวเสตโถสัพพุปะข้าวุจเตโตพระเสด็จท้าทยกายาสัพเพนานะตัวนิมนต์ที่มันโตชุติมันโตวันนัวันโตยสสิโนโมตมาลาทิ่กำมุมิกุนังสมุทิวะนังอัคราภูสาวภูเทวาชามมากิสาลิวะอินชะกาจารุชาจารุมมาภูปุภานิพพานสีโนควนุณาสานมำมาจาิกุอกุุสนิลาจาก สมานามหาสมานามนุสสาวนุษย์นาคิดคาบุรุกาอาคูอาคุงนาุริกาพระคาบุหาโยเทวายเยสุจิตวาสินุปาระคามหาปาระคาอาคูเทวิสินุพัสเสตเทธารกายยาเสตินะนะตโนทีมันโตสุติมันโตวันนั้วันโตเยสุสินโมตสมานาพิสารุพิกุณังสุติวันังคุกรู้มหาอานาอาคูเวทนาสาสหอุทาตะไพหาปาโมกหาอาคูเทวิจารณาสัทธามัตตาหารกชานิสการเดสสินโนธนยางอาคาปัชโนโยทิสาอเมตติ ท่าเสตท่าสากายาสัพเพนานะต่ตาวันที่หนที่มันตัวชุดติมันตัววันนัมันตัวยาสตรีนอมูตานาพิฆมุที่ควรนางสิม่จริงไว้นางเข้มนียาสุตายามากัตถกาใจยาสตรีนอมูลสัมพิทกาลามัสิทรษฐชติอามาโชตินามาจากอาสวานิมานรติโนอาคูอัาภูปานิมิตาท่าเสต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 ท่าสถากายาสัพเพนานะตัวหนึ่งที่มันตัวชุดติมันตัววันนัมันตัวยาสตรีนอมูตานาพิฆมุที่ควรนางสิม่จริงไว้นาง สัตเททวนิกายสเพนานะตโนนามมนวยนะอาคันฉุเยนจะนยเิสาสหะขมุจตาติมัคคีโอคตินมานาสวังทักเขโมระรังนาจันทวสิตาปิตังสุภามปสุภามาปรมโตจตุตายทมโตสาสนคุมาโรติสุจสุปสสมิตินวานังสหสภามโรกาณามหาพามาพิทธิติพานโนชิตุตโิจวัฏกายุสมิโสพระเียไชะราอาคูปเจวัตตินิโนเทสันจัตพระจโตอาคาหาลิโตปาริวาริโตเทจัสตเทศเตวินิงเทวินิสั อิ but, กีตต่าฐมหาเสนกันมหาเสนาอภัยศรีปานินาตาละมาหาจะสร้างจัตวานะเพระวังยถาภาุสกุลเมโกฐานัญโตสุขิโตตถาสุปฏิจทาวัจจีสังคุโตอสยังวัสเสตันจัสัพพัอติเนียยว่าอวัติจนาว่าจักรุมาตัวมณียิ่สถาสวัสดีสานิยติมาเสนาพิกันตาเตวิชานาถาโิโว เตจะอัตบามกรุสวาระพุทธศาสนาวิตราคีปการมุเนี่ยสาวมุงบิดชิยุงสัพเพวิสังขามาพยาปิตายะสสินโอมทันติสหพูเตหิสาวะกาเีชนสุตาติบทที่สืบทสวดมังคลาสุตังอสีวนาจะบพาลานังมาทิตานันจ์สีวนาปูชาจะปูชนียานางอิตมังคลาภูตมังปฏิรูปประเทศสาวะโสจักรภูเพจักะภุญญาตาอัตสัมมาอัตสัมมาอัตสัมมาปนิพติจักรอตามังคลาภูตมังขาหุสัจฉันจะสิปัญจะวินโยสุต วิเโยจะสุสิคิโตสุภาสิตาจายาวาจายตมังฆะมุตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตะธารักษาสังขโหอนาคุลาจักกรรมตาเอตมังฆะมุตมังทานันจะาธรรมจัติยาจะยาตการนันจะสังขโหอนาพวชานิกรรมานิเอตมังฆะมุตมังอารติวิรติปาปามัชปานาจ่สัญญโมอปมาโทจ่าธรรมีสูตรเอตมังฆะมุตมัง มาถวายโฉนนิวาโตจ่าสันตุขีจ่ากตตุญยตาการเลนะธรรมธรรมะสวนาอิเตมังขลามุตะมังขันธีจ่าสัวว่จจสาตาสัมมานานันจ่าพัสนังการเลนะธรรมสากขจฉาเอตมังขลามุตะมังตโปจ่าธรรมะเจริญจ่าอนิสัจานะทัสนังนิพพานะสัจติพิจ่าเอตมังขลามุตะมังพุทธะโสโลกธรรมเนถี่จิตตังยัสสานะกัมปติอโศกังวิชัญเสียมังเอตมังขลามุตะมังเอตาทิสานิกตตวานะสัมพัฒธรรมะปาราชิตาสัมพัฒคัสโตรีที่ฉัทฉันติปันเจ บทที่12บทที่เอ1ิสวดได้ยัอยงอขออนุญาตสวดสวดใหม่บทที่11นะครับบทสวดที่11บทสวดมังคลาสุตังอเสวนาจาัพารานังปฏิตานาจัเสวนาปูชาจัปูชนียานาเอตมังคลา,ามุตมังปฏิรูป,ประเทสวัสดจาปปุเพจจกปปุญญาตาอัตสมัมมาอัตสมัมมาอัตสมัมมาปณนิทิจั เอตมังขุตมังพหุสัจจันจ่สิปัญจวินัโยจ่สุสิกิโตสุภาสติตาสายาวาจาเอตมังขุตมังมาตายปุตอุปัฏฐานังปุตตารัสสังฆโหอนาคกลาจกรมันตาเอตมังขุตมังทานจ่าธรรมจริยาจ่าญาตการันจ่สังฆโหอนาวัชานิกรรมานิเอตมังขรุตมังอารติวิรติปปามัสปานาจัสัญญโมอัปปมาโทจักรรมจรรมเมสุเอตมังขรมุตมังคาระโวจันิวาโตจัสันตุถีจักตัญญุตากาเรยนะธรรมมสวานังเอตมังขรมุตมัง ขันตีจะโสว่าจัสตาสมานานัจะทัศนังกาเรนะธรรมสาก่ฉาเอตมังฆะมุตตมังตโปจะพามาจาริยันจะอริยสัจจานะทัศนังนิพานะสัจจิริยจะเอตมังฆะมุตมังพุทธะโลกธรรมะเหตุจิตตังยัสสานะคัมปติอโศกังวิริชังเขมังเอตมังฆะมุตตมังเอตาทิสานิกตะวานะสัพพัตถมาระปราชิตาสัพพเทปัสัพพะทธะสวทิงคัจฉันติตันเตสังมังฆะมุตตมันติ บทที่12บทสวดรัตนปริตรยังกินจีวิตตังอิทวาพาหัวังวาสัเคสุวายังรัตนังปณีตังนณโนสมังอัติตถาคาเตนะอิทัมปีพุทเเทรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสธิโหตุวขยังวิราคังอัมะตังปณีตังยะทธะชคาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมัติกินจีอิทัมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสธิโหตุยำพุทธทเสษโถปริวันนายีสุจริง สมาที่มานันตาริกันญญามาหสมาธินาเตนะสมโมนวิชตมมติตีทมปธรรมัยวัดตังปณิตามเอเตนะจเจนะส,นสุวที่หตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสัทธาจตาริเอตานิยุคานิหติเตทักขิเนยยาสุขัสสะสาวกาเตเอเตสุทินนานิมาภาลานิทมปีสังเคต,ตัาหปณิตานเอเตนะจเจนะส,นสุวที่หตุเยสุป,ปยุตามนสาัสทานเหนะนิการมิโนโคตมัสสาสานมิเตปฏิป,ต,ปตาอมตังวิไหหะ พัฒนามุทยนพุติงพุทธชมานาอิธรรมปีสังเครตานปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุทิหตุวีนังปุรานังนวังนาถิสัมภวังวิรัตตจิตายะติเกพ่อสมิงเตคีนะพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติเทีรายะธาอามปฏิโปอิธรรมปีสังเครตานปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุทิหวตับทที่สามบทสวดทั้งบทสัพพอัตตาหเวชิตังเสยโยยาชายังอิตาราปชาอัตถานตัสสาโพสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนาขันทโพนามาโรสะพุมุนา ขิตังอปาิตังไกยรายะถารูปัสสะฉันตุโนบทที่สิบส่วนวเคสดตประจุห้าสีตสส่ตมิทังเตนะพักวตาชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพเทนะเอถะตุมเหมาอนุสาเวนะมาปรารัมปารายมาอิติจลายมาปิตะกัมปทานีนะมาตากะเหตุมานายะคะเหนะมาอากาลรปริวัตะเกนะมาทิฏฐินิเชคานิขันติยาม,มาภะพพรูปตายะมาสมามโนโนคารุยะถาตุมเมเหอัตนาวะ ชาญญาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสวัชัยอิเมธรรมามิยุพาะไยตาอิเมธรรมาสัมปตตาสมาธินาอหิตาทุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยยธาตุเมเหอัตานาวะชาญญาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมานวชัอิเมธรรมาวิยูปัสสธาอิเมธรรมาสัมปตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปะชะวิหะเลยาธาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนันยสูตร อุปนิยติชีวิติชีวิตบามายุงยามายงชรูปนิตาสานสันติตานาเอตังพายังมรณะเนเอปิขมาโนปุญญานิการยิราถสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตแตบามายังชรูปนิตาสานสันติตานาเอตังพายังมรณะเนเปิขมาโนโสโลกามิสังปัชาเฮสันติเปโโยทากาเยนะสังยมวาจายอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะหุติยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญังธมมหเวรัคติธมมจจาริงธมมสุจิโนสุขามาวะหาติ เอสานิสังโสธรรมเมสุจเนเนาทุกขติงขจติธรรมจารีสเพสสังคารานิจติยธถาปัญญายัสติอภานิพินทติทุเขเอสามโคติทิยาสเพสสังคาราทุขาติยะถาปัญญายัสติอภิานิพินทติทุเขเอสามัคคิติยาสเพธรรมาอนัตติยธถาปัญญายัปสติอถานิพินทติทุเขเอสามโคคิติยาวที่ส่งบทสวดอปันนกชาโดอปันนกถานเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตตาัญญาเมทวีตังคันเฮยะมาปันกังพระคงเวสานังยันติิพ อารามะรุเขจิตญาณนี่ยมณฑสภะพยาตัดทิตาเอตังโขสารังเขมังเนตังสารมุตตมังเนตังสารมาคัมมะสัพพุทขามุจติโยจักพุทธันจะธรรมันจะสังกันจะสานังขโตจตาริอริสัจานิสัมะปัญญายาปัสติทุกขังทุกขสมุปภะทางทุกขสัจจะอติกมังอาเลียนจะอัถังขีกัางทุกขูปะสมุขคามินังเอตังโขสารังเขมังเอตังสารมุตตมังเอตังสารมาคัมมะสัพพุทขามุจติบทที่17บเจดบทสวดพักเท迦ตัคาถา อธิตังนาวะคะมัย,ยะมะนับปฏิผกางเขียนนะักตังบุคคลไม่ควรคำหนึ่งสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัตติตามปัจหินันตังอภัตตัญจะนักตังสิ่งในล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งที่ไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถา,า,าตถาวิปัสสติอสังหิรังอสงังขปังตังวิทามะนุภารุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนยันไม่ขอนแครนแทนทำมาได้บุคคลนั้นเพื่อเดินทำมเนื่องให้ปุโปรงเดิดอเชวะ จะมาตปังโคชัญญามาลังสเวเี่ทำความเพียรเสียวันนี้แหละใครว่าจะรู้ความตายมันพุ่งนะเฮโนสังฆรันเนนะมหาเสนีนะวัจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับบรราชผู้มีเสนาอย่างนั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมาตันทิตงังตังเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอจิคัเวตเตผู้ดีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้คนผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกี่ยค้านทั้งกลางวันและคืนมืนว่าผู้มีอาติยนจงลประการชนนีแลบทที่สิบแปทสวสดพินหะป ชราทมโมมิชราังนติโตเราม our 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 ีความแก่ธรรมดาจะต้องพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาที่ทมโมมิพยาติันติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะต้องพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มานาทมโมมิมานานติโตเรามีความตายธรรมดาจะต้องพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาวโวพินาภาวโวเราจะระเว้นเป็นต่างๆคือว่าต้องมาผาจากของรักของใจท้ามวงกรรมสโกมหิธรรมกรรมทายาโทกรรมโยนิกะวันทุกรรมติสารนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นทุ่ให้ผลมีกรรมเป็นเดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามีกรรมเป็นที่อาศัย ยงังกรรมังกริษามิกัลยาณังวาปกาาังว่าตัสสะทายาโทภระวิษามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปใดเป็นทายาทเพื่จะต้องผลกรรมนังสือไปเอวังอาเมหิอหภิยังปัจจเวคิตะพังเราทั้งหลายพรานที่อันนี้ถ้าดวันเถิดบทที่สิบเก้าทบท 19, บสวดเทวะตาโยชนะคาถาทุกขปัตตาตานิทุขาแพีปัตาต,นนาปตาจานิปยาโศกขปัตตาจานิาโสกาโหนตุสเพป,ปิปานิโนเอวัแบบตาวตาจำเมหิสัมพตมังคุยสัมปะทังสัพเพเทวานิโมทันตุสัมพะปฏิสิทธิยาทานังเขาทานตุสัทายะ สีลังลักขันตุสัปปะทาภาวานาพิรตตาหัวตัวข้าฉันตุเทวตาคาตา,า,ตาสัพเพพุทธาพระป,ปัตตาปจเจกานันจาย,ยังพลังอรหันตาน,าน,าตนันจเตชีลังวันติสัพพโสที่ยี่สิบุตรสวดเทวตาปฏิทานาคาถาพัานธมยังเปรียญทานคาถาโยมนามวเสยยาเทวตาสันติวิหารละวาสินีทุเปยคาเรโพธิเกเรตหิงตหิง,ต,หงตาธรรมธานีน,พนัพรตุปุชิตาสวดถิงกอรุณเตทัพิหารมันทะเลเทราจากมัชฌานวากาจากพิฆวโวสารมิกาธานัตปฏิอุปัสกาข้ามาจากเทศนีข้ามาจากอิสราสัปปาาานูตตตตสุุขิหวเ ชาลาผู้เปชาลาผู้ชายเยปีจันสัมภันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฐวัวปติการนิยานิการธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะการณตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทธาจัปุฆลายสังโคโหตุสัตสัมมาโควะอัธยะจาหิตายะจะอัมเหรักขตุสธรรมโอสเพปิธรรมจาริโนสุทิงสัมปาปุญญามะธรรมเมอริยเปรติเตบทที่เจบทสวดสัพ สัพพะปฏิทานาคาถาปฏาิหันธรมายาปิทานาคาถาโยระธามาเสบุญยสิธานิกัตตสะญานัญญาณิกัตานิเมเตสันจะพาคิโนโหตุสัตตานันตปามาณา,ากาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่ถดไม่มีประการไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่เจ้าได้ทำในบดนี้แรงบุญทั้งหลายอื่นที่เจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไม่ห่างมาตาปิตาทโยพิธาเมจายะทิถาวาอันเยมชัชตะวรน,นิโน สัตตาติทันติโลก,กัสมิงเตยียภูมาจาตุโยนิกาปัจเกกาจากจตุวจะตปัจเจกจะตุวการาสังขันตาพระมาราเวย,ยาตังเยปฏิทานนาม,มอนุโมทันตุเตสยงังเยติมังนับประชานันติเทวาเตสังนิเวทะยุงขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดนิพรานจงเป็นผู้มีส่วนบุญแห่งบุญที่เจ้าได้ทำในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่เจ้าได้ทำแล้ว คือสัวเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมานาและบิดาของพระเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นในสถานะเห็นที่เป็นกลางและมีมการตั้งอยู่ในโลกเกิดในพงสามกันในเกิดเมืสี่มีขันห้าละคขันหนึ่งลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้สมบ,บูรณ์ของพระเจ้าแล้วขอสัตว์นั้นจงมุทนาธรรมเองเถิดข้อสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้สมบ,บูรณ์ของพระเจ้านี้ขอเทียบเท่าหนาทิงแจ้งแก่สัตว์เรานั้นมะยาธินาณะปุญญานังอนุโมทนาเหตุตนาสะ สุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสัทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแล้จงถือในเกษมเถิดขอความันดีของสารานนจงสาเร็จเทิดด้วยภาพแผงศรัทธานภาพแห่งความเพียรและในส่วนการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการใส่บทสวดมนต์พระสูตรพระปริศตและปาถาเหล่านี้ขอความสุขจึงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอบนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทางรูปทางธรรมขอเทเทเพาัทั้งหลายโปรดอนุทาในการสวดบทในการสวดชัยมณและธรรมะเหล่านี้ เมืม่อโมทายแล้วเปิดอเมนพรานให้แก่พระเจ้าแล้วถึงมงคลพระกิ่งภายในพิาศโดยมูลที่สมเด็จพระยในสังวรมรวมในเมตตวิหารตลอดจนถึงมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยภาพพระปริรและคงมงคลในพระสารต่างๆขอจงเสริญสิริรูป,ปรการเทินสาธุบุญกุศลของข้าเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจาาริญสิทธิพราหมณขอน้อมถ่ายเป็นพุทธบูชาทั้งบูชาสังฆบูชาขอผลบุญน,นี้จงส่งถึงผู้มีจิตธรรมร่วมสวดมนต์เจริญสิภาาวนทุุกกกททท่าาาาานนขขอจจจงงงปปรใ้้้้ัววพคม์ดยธิพ ประสบความสำเร็จเจรรุ่งเร,รืองที่การงานชนะต่อสารน้มันทั้งหลายสมบูรณ์เพมด้วยท่านาสาารสมบัติบิวลาสมบัติเม,มืตาเห็นธรรมในทกันวิปสัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจิตวิพันทั้งสีนน่คืออายุวันัสุขาพพระเทินขอให้มาบุญจากพระเวทีท่าน